ครับ ดี ไอ วาย อะไรนักสร้างนะครับวันนี้มาอัปเดตตัวออโต้นะครับเราจะทำออโต้นะครับเป็นเพลาอิสระนะครับ อ่าตัวนี้ด้านหลังนะครับซึ่งจากที่ไปหาข้อมูลมานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีรถออโต้นะครับทำเป็นเพลาเฟืองท้ายอิสระนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่เจอนะครับจะเป็นการต่อต่อจากตัวเพลาตัวนี้นะครับลากยาวออกมาแล้วขับล้อเดียวนะครับส่วนอีกล้อหนึ่งเนี่ยก็คือให้มันหมุนจากลูกปืนนะครับซึ่งมันจะไม่ได้เชื่อมโยงกันทั้งสองล้อนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นเพลาอิสระนะครับซึ่งเวลาเราขับปกติเนี่ยล้อมันจะหมุนพร้อมกันสองล้อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวนะครับล้อมุมในมันจะหมุนน้อยกว่ามุมนอกนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราจะขึ้นมาเพื่อที่จะให้กับลูกค้าที่ที่อายุมากนะครับ ให้อายุมากให้คุณพ่อคุณแม่ที่ที่ลูกค้า feedback มานะครับว่าอยากเอาไปให้พ่อให้แม่ใช้แต่ว่ารถที่บ้านเนี่ยเป็นออโต้นะครับ จะทำขี่ทางเรียบเนี่ยจะทำยังไงนะครับทีนี้ล้อที่เราใส่เนี่ยเป็นล้อ เอ ที วี นะครับเราใส่เพื่อที่จะ test ก่อนนะครับเรายังไม่ได้ใส่ล้อมอไซค์นะครับเพราะตัวนี้ล้อ เอ ที วี เนี่ยก็คือขนาดใกล้เคียงกับล้อล้อหน้านะครับ อาจจะเป็นล้อขอบสิบสองครับจะขนาดใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวนี้จะโตกว่านะครับส่วนตัวนี้ผมก็จะเอาไว้ใช้งานในสวนนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ อ่าในส่วนของที่เราเชื่อมโยงไปนะครับก็จะเป็นอ่าเราจะไปยึดติดในส่วนของหูแข็งด้านหน้านะครับแล้วก็มาดามในส่วนของหูแข็งต่างๆนะครับคล้องสเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้สเตอร์ตำแหน่งได้แล้วนะครับทีนี้ก็จะเหลือในส่วนของการดามนะครับจะดามยังไงให้เราประกอบง่ายนะครับถอดง่ายขึ้นอะไรง่ายนะครับ อ่าแล้วก็จะมี การแปลงหูโช้คนะครับนี่ซื้อโช้คมาแล้วนะครับ ซื้อโช้คมาแล้วเดิมอ่าตัว Fino เนี่ยมันจะเป็นโช้คโช้คข้างเดียวนะครับ มันจะมีโช้คข้างเดียวนะครับส่วนตัวนี้เราจะต้องอ่าแปลงเป็นโช้คคู่นะครับเพื่อให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยผมจะเอาไปใช้งานในพื้นที่ในทุ่งนานะครับ ผมก็เลยต้องการความแข็งแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขี่ทางเรียบเนี่ย อ่าน่าจะใช้แค่ตัวเดียวก็อาจจะพอนะครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจผมก็เลยทำโช้คคู่ไปเลยดีกว่าเพราะว่าในเมื่อเราทำขาสวิงอาร์มมารับแล้วก็แค่ทำหูโช้คเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นงานใหญ่ แต่เราจะพยายามคิดวิธีการในการยึดติดหูโช้คเนี่ยเพื่อไม่ให้การเพื่อไม่ให้เจาะตัวถังนะครับ เพื่อไม่ให้เจาะหรือว่าเชื่อมนะครับ อ่าก็จะ เหลือรอเหลือรออีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบคร่าวๆนะครับไม่ใช่เหล็กตัวจริงนะครับถ้าเหล็กตัวจริงจะหนากว่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นปั๊มเบรกนะครับปั๊มบนด้านซ้ายเป็นดิสเบรกนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ